โอเค ก็สวัสดีคนที่รัก plamo ทุกคนด้วยนะครับผมและนี่ก็คือ Desire Maiden Raider เนาะก็เป็นตัวแรกของซีรีส์ Desire Maiden เนาะจาก megamidevice Kotobukiya เนาะก็ ตัวนี้เป็นตัวแรกแล้วก็ตามมาติดๆด้วยตัวที่สองเนาะซึ่งตัวที่สองนี่เป็นตัวนี้เป็น Medic เนาะแต่ว่าผมยังไม่ได้ได้มาเพื่อจะ review เนาะก็มาดูกันที่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้มีหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับตัว Block ทูเนาะก็มี part หลายชิ้นที่อัปเกรดให้ ดีขึ้นแล้วก็ support มากขึ้นสำหรับตัว Block ทู เอ็ม เนาะก็ Block ทู เอ็ม ก็คือมีหลาย ๆ part เหมือนกันที่ไม่ต้องใช้กาวเพื่อลบรอยประกบแล้วเขาก็จะทำมาเป็นชิ้นให้เลย ที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่หน้ามีมที่สุดละในในยุคนี้ของโกโตบุกิยะเนาะก็จริง ๆ แล้วมันมีหน้ามีมหลายตัวเหมือนกันสำหรับเอ่อ เอ่อ megamidevice ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ามีตัวไหนบ้างที่เป็นหน้ามีมมีมเนาะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ character จะบ้องบ้องเออเออก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตัวนี้จะมีอะไรมาให้แล้วก็มี mechanic อะไรแล้วก็มีอะไรที่พิเศษกว่าตัวอื่น ก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้นะครับ ก็ไปดูกันเลย โอเคครับ และนี่ก็คือของที่เราจะได้ทั้งหมดสำหรับตัว Desire Maiden Raider นะครับ จะได้ของมาค่อนข้างเยอะกว่าพวก Buster Doll อะไรแบบนี้ปกติเนาะ เพราะว่า Buster Doll เนี่ยก็จะมีของน้อยนิดนึง แต่สำหรับตัวนี้จะมี option ของเกราะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ถ้าตาม basic ทั่วไปเนาะก็จะมีมือมาให้ทั้งหมด สาม คู่เนาะ ก็จะเป็นถืออาวุธ หนึ่ง คู่ เป็นถืออาวุธแบบนี้ครับ หนึ่ง คู่ แล้วก็มีกำตันเนาะกำมือแบบตัน แล้วก็มีอันนี้ครับ เป็นแบบแบมือนิดนึงเนาะ จะเป็นแบมือมาอย่างนี้ แล้วก็แขนจะได้มา สอง อันนะครับเนาะตาม basic ของ megamidevice เลยก็จะมีแขนที่สำหรับใส่เกราะเนาะก็เนี่ยดึงออกมาได้ นี่ จะเป็นมันจะเป็นวงๆอย่างนี้เห็นไหม เออก็เอาไว้ใส่เกราะ ชุด ตรงหน้าอกเนี่ยจะให้มา สอง ชิ้น สาม ชิ้นสิก็จะมี สาม ชิ้นที่เป็น bodysuit เป็นชุดเกราะแล้วก็เป็นชุดเกราะอกเนาะนี่เห็นไหม อืมแล้วก็มีผมมาให้สองทรงก็คือเป็นผมยาวอย่างนี้แล้วก็เป็นตัว bun อย่างนี้เนาะ เป็นอาหมวย เป็นเป็นเหมือนหน่อไม้อย่างนี้เนาะนี่อันนี้ ก็เดี๋ยวดูใน showcase ว่าพอเป็นผมทรง bun แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง มีหน้าเปล่าอันนี้มาให้สามหน้า มีหน้าที่ paint มาให้แล้วสามหน้าเนาะก็นี้แล้วก็มีเป็นเป็นหน้ามีมเนาะอันนี้ เออ ก็ทั้งหมดสามหน้า ก็จะเป็นปกติของ Buster Doll เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทั้งหมดก็แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกเกราะพวก accessory ต่างๆ แล้วก็จุดแล้วก็จุดที่มันเป็นเกราะเนาะอันนี้อ่ะเป็นเป็นชุดอย่างนี้ชุดชุดเกราะจะเป็นชุดอย่างนี้ก็เดี๋ยวดูดูดูในเอ่อ overview showcase เนาะเกราะตรงขาเนี่ยตรงขานี่มันจะเป็นบูทเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นแยกมาเป็นรองเท้าบูท อืมอย่างนี้ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวในส่วนของ mechanic อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะได้ดูรายละเอียดเนาะในส่วนของบูทจะสามารถเปลี่ยนเป็นส้นส้นตึกอย่างนี้ได้อืมจะให้มาสองระดับเนาะก็จะเป็น ส้นตึกที่มีเมียนข้างหลังนี้เอาไว้ใส่ รูสาม สามมิล แล้วก็เป็นส้นตึกที่ธรรมดาไม่มีไม่มีรูไม่มีอะไรเลยเนาะ แล้วก็ อะไรอีกล่ะที่คาดผม เนาะตามแบบฉบับ Buster Doll ก็จะมีที่คาดผมมาให้ หนึ่งหนึ่งอัน เนาะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็น unique เป็น unique ของตัวของ Buster Doll ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นหูค้างคาวเนาะก็จะเป็นอย่างนี้ ไว้เสียบ นี่เป็นอย่างนี้ ในส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกปีกพวกอะไรเงี้ยก็จะเป็นใน part ของ mechanic เนาะเดี๋ยวไปดูกัน ก็ ของที่ได้มาส่วนใหญ่ของ megamidevice เนี่ยเขาจะแถมพวกเขาเรียกว่าเป็น part เสริมเนาะก็อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งอันก็เอาไปเล่นกันได้เป็นแล้วก็อันนี้ ถ้าใครเคยเล่น megamidevice จะรู้ว่าเขาก็จะแถมมาอย่างเงี้ย แล้วก็ของจีนก็เป็นเหมือนกันของจีนก็ก็แถมเหมือนกันครับอะไรอย่างนี้เป็นเป็น part เสริมสำรองสำหรับตัวนี้จะมี decal เสริมเหมือนกันนะครับสำหรับเหมือนเมกามิเกือบทุกตัวเลยแล้วก็ Buster Doll ยุคใหม่เนาะมันจะมี อ่าเป็น decal สำหรับหน้าตาต่างๆอะไรเงี้ยมาให้ เนาะก็ต้องซื้อแยกอันนี้ ผมซื้อมาก็ประมาณสองร้อยแต่ว่าอันนี้ยังไม่ยังไม่ลดราคาเนาะ ยังมีส่วนลดอีกสำหรับโจชินที่โอซาก้าเออสำหรับวีซ่าเอาไปใส่กับหน้าอื่นได้เขาให้หน้าเปล่ามาก็ก็ดีครับเดี๋ยวนี้ ก็แต่ก่อนไม่มีเลยนะหน้าเปล่าเนี่ยสำหรับพวกแอสลาพวกอะไรยุคเก่าๆของ megamidevice จะไม่มีหน้าเปล่ามาให้แต่สำหรับ ยุคใหม่เป็น Block ทูอะไรเงี้ยเขาจะแถมหน้าเปล่ามาให้ก็ถือว่าถือว่าโอเคเลย เนาะ ก็ประมาณนี้ครับของที่เราจะได้สำหรับตัว Desire Maiden Raider เนาะก็เดี๋ยวไปดูจุดขยับแล้วก็ mechanic ต่างๆแล้วก็ประกอบเกราะอะไรอย่างนี้ใน part ต่อไปเนาะไปไปดูกันเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดแล้วก็ Overview แล้วก็ Mechanic ต่างๆสำหรับตัว Desire Maiden Raider เนาะก็นี่ครับอันนี้ก็คือหน้าที่หน้าที่น่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดสำหรับตัวนี้ละ นี่ เป็นหน้าหน้าปั่นๆกาวๆเนาะนี่ประมาณนี้อืมพวกจุดขยับอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็น Block ทูเนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Block ทูคืออะไร Block ทูมันจะเป็นแบบ เป็นมีหลายส่วนที่เราไม่ต้องขัดแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเลยเนาะ ก็ง่ายดีง่ายต่อการประกอบแล้วก็ เบากว่าอะไรอย่างนี้อืมแล้วก็ ตรง ตรงส่วนของลำตัวอะไรเงี้ยก็จะเป็นปล้องอันนี้ใส่เข้ามาได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Block ทูแต่ว่า อันนี้ก็ระวังปลีเนาะอันนี้ขนาดผมทำ seamless แล้วแต่ว่า <laughs> มันปลีออกมาเพราะว่า ข้างในมันใช้มันต้องใช้ การยัดเข้าไปเนาะ มัน <laughs> มันจะไม่พอดีเนาะก็หลายๆคนทำตัวตัว seamless แล้วก็ถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นประกอบเข้าไปเลยมันจะเป็น seamless แบบชัดเจนเลยเนาะอืมก็เดี๋ยวรีวิวสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวผมเอาตัว Twin Tail ออกก่อนแล้วก็เอาเป็นตัว bun ใส่เนาะ ใส่ใส่มันจะได้ดูเห็นง่ายกว่า แต่ว่าก็งงเหมือนกันว่าในส่วนของ bun เนี่ยไม่มีสีแต่ว่า <laughs> Twin Tail มีสีก็ นิดนึงก็ถ้าใครอยากได้ความสมจริงก็ไปทำกันเองนะโอเค จะประมาณนี้ก็จะเป็นเท้าคน ด้วยนี่ เนาะแล้วก็เขาจะมีเป็นเท้าที่เป็นแบบเท้าทรงแหลมเหมือนปกติมาด้วย อืม ก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ จุดขยับอะไรต่างๆก็ตามสไตล์สาวเกราะเนาะ ก็ฉีกแข้งฉีกขาอะไรได้อย่างนี้ จุดข้างหลังตรงนี้ก็บล็อกทูเนาะจะเป็นอย่างนี้มาเลยประมาณนี้ครับ นี่ ก็ มันก็จะเป็นทรงแบบ megamidevice ทั่วไปนะก็ จุดขยับอะไรก็ปกติอืม เนาะ ประมาณนี้ก็สำหรับตัว body ไม่มีจุดไหนที่หลวม ก็แน่นพอดีแป้นยืนเนี่ยอันเนี้ย อันนี้แปลกมากเป็นสีเนื้อสีสีผิวมาเลยก็ปกติแล้วจะเป็นสีตามแบบธีมเนาะแบบอันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นสีดำสี โทนแบบม่วงๆนิดนึงแต่ว่าอันนี้เป็นสีเนื้อมาก็ก็แปลกดีครับก็ประมาณนี้สำหรับตัว body อืม ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดให้ดูแล้วกันว่าชุดกึ่งเกราะจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับตัว เมกามิไอพวกบล็อกทูเนี่ยมันจะง่ายต่อการ ต่อการเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นแบบ ใส่ใส่เสียบๆเข้าไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแป้นออกมาเนาะ ดึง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 เอาเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็ระวังนิดนึงมันจะ ระวังมันแง่งไอ้ตรงแง่งตรงเนี้ย แง่งตรงนี้เดี๋ยวมันจะมันจะหักเนาะก็เดี๋ยว เปลี่ยนให้ดู โอเค ก็ ดึง ดึงออกมาได้เลย เนาะ Buster Doll ปกติเนี่ยอันนี้ก็จะดึงได้แต่ว่า ถ้าเป็นร่างเกราะอะไรอย่างเงี้ยจะ จะต้องจะต้องเปลี่ยนเยอะเนาะอย่างแต่อย่างอันเนี้ย พวกชิ้นส่วนลำตัวเนี้ยมันมันมันก็ ก็ก็ดีครับเป็นอย่างนี้มาอืม เปลี่ยนเป็นกางเกงเกราะเลยแล้วกัน นี่ผมยังไม่เคย เป็นร่างเกราะเลยนะตอนประกอบเสร็จเนี่ยก็จะประมาณนี้ อืม เนี่ยทำไมปูนิปูนิโมฟูเนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้ตลอดแต่ว่าพอเป็นบล็อกทูธรรมดาเนี่ย ไม่เป็น เนาะแต่ไอ้ตรงเนี้ยอันเนี้ยเข้าพอดีเป๊ะ อืม ประมาณนี้แล้วก็ ใส่อันนี้เข้าไป ใส่ลำตัวเข้าไปเลย อืม แล้วก็เอาเป็นชุด เกาะอกนี่ ตัวนี้จะแบนๆเนาะดูดูอก <laughs> ก็ก็ปั่นดีก็เนี่ยประมาณนี้ครับก็ใส่ใส่มาได้เลยเป็นเกาะอกอย่างนี้อืม ก็แล้วก็ถ้าถ้าอยากจะเป็นถ้าตามสูตรก็จะใส่อันนี้เข้าไป เนาะ คิดว่านะคิดคิดว่าใช่น่าจะเป็นอันนี้ ใส่ประมาณอย่างนี้เนาะก็จะหรือจะไม่ใส่ตัวกระโปรงก็ได้เออ ก็แล้วแต่ ช่วงหลังๆมานี้รู้สึกว่าแบบโกโตบางบางตัวเนี่ยมันจะค่อนข้างเปราะนิดนึง ไอ้พวกแง่งพวกอะไรเงี้ยก็ ก็ต้องระวังกันดีๆครับนี่ครับประมาณนี้สำหรับชุดอีกชุดหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวมาเป็นเต็มยศกัน เนาะจะว่าจะได้ยังไงสำหรับ ชุดเกราะเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนเดิม ก็เปลี่ยนตรงนี้ออกมาแล้วก็ใส่ตัว ตัวนี้เข้าไป นี่ แล้วก็ จะต้องเปลี่ยนหัวครับ เนาะ เปลี่ยนหัว เปลี่ยนหัวแล้วก็เอา ผมส่วนหน้ามาใส่ เนาะ โอเค นี่นะ แล้วสำหรับร่างเกาะแล้วก็ต้องปล่อยผม จะประมาณนี้ ปึ๊บใส่เข้าไปนี่ประมาณนี้ อ่ะ body body เสร็จแล้ว ก็ ใส่ตัวนี้เป็น gimmick gimmick ของ megamidevice แล้วก็ตรงเท้า เท้าอันนี้ ก็ใส่ไปได้เลยหรือว่าจะใส่เป็นไอตัวตัวแบบนี้แต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเขาจะมีพิเศษนะสำหรับตัวนี้เลยสำหรับซีรีส์นี้ก็จะเป็นแป้นอย่างนี้ เพื่อให้เราสามารถที่จะใส่ลงไปในบูทได้เพราะว่าบูทบูทด้านล่างเนี่ยมันเป็นแอ่งลงไปเห็นไหม เนี่ยบูทด้านล่างมันเป็นแอ่งฉะนั้น ถ้าใครอยากโมหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ ที่เขาแถมมาให้ได้เนาะก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคแล้วก็ ส้นเท้าส้นตึกส้นตึกใส่ไปได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะใส่ได้เลยนี่หว่านี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นส้นส้นเท้ามาเลยเออไม่ต้องถอดก็ดีเหมือนกันใส่ใส่มาเลย happy <laughs> โอเค นี่ฮะใส่มาเลย happy เนาะ แขนนี้ น่าจะต้องฝั่งนี้ เอา ไอ้จุดเนี้ยหลวม จุดนี้หลวม สำหรับตัวนี้ หลวมเลย อันนี้ผมต้องอุด ต้องใช้ยากันหลวมหยอดเลยฮะ มันไม่อยู่จริงๆ เนาะพยายามแล้ว หลวมทั้งสองข้างเลยครับไอเนี่ยล็อกไม่ได้ วัดสองก็น่าจะแก้ หรือเขาก็ไม่แก้ไม่รู้ ปกติ ปกติก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าแก้หรือเปล่า แก้หรือไม่แก้เนาะ อ๋อแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็คือชิ้นนี้นะครับ ก็เอาไว้ใส่กับตัวบัน นี่ เห็นไหมจะเป็น จะเป็นหมวยใส่เข้าไป เนาะ อันนี้ผมลืมเมื่อกี้ เหมือน Street Fighter ไหมจูรี่ใช่ไหมชื่อจูรี่หรือเปล่า นี่เป็นบันอย่างนี้เข้าไป เออ อย่างนี้ครับ ก็นี่ฮะประมาณนี้แล้วก็ใส่หัวที่เป็นกิมมิคเข้าไปก็เรียบร้อยนี่ประมาณนี้อึ๊บเรียบร้อย สำหรับเรเดอร์มีแค่นี้แล้วก็ใส่อาวุธครับผมก็อันนี้ครับก็ประมาณนี้สำหรับตัว เรเดอร์เนาะก็วิธีใส่ก็ก็เหมือนเดิมเหมือนเหมือนสาวเกราะทั่วไปครับข้างหลังเขาก็จะมีรูมาให้ก็ใส่ใส่เข้าไปแบบนี้ เนาะ ใส่เข้าไปเลยอัดเข้าไปก็ ก็เดี๋ยวค่อยไปจัดท่าเนาะจะประมาณนี้ คือ มันก็เนี่ยมันจะ มันจะเอนเห็นไหม มันต้องมีต้องต้องขึ้น action base ถึงจะ ถึงจะไอ้นี่ได้อันนี้ก็หมุนได้เนาะอ่ะให้ดูนิดนึงไอ้พวกตรงนี้ก็จะเป็น mechanic mechanic นิดนึงอ่ะเดี๋ยวไปดูปีก ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ดู mechanic ปีกกันก่อนเนาะก็ปีก ก็แน่นอนมันหมุนได้หลายทิศทาง เนาะหมุนได้สองขยักตรงนี้หมุนขึ้นหมุนลงอะไรอย่างนี้ได้ข้างบนตรงนี้เป็นโล่ เป็นโล่เราก็สามารถที่จะเอาไปโมหรือเอาไปถือเป็นอื่นๆเป็นโล่ได้เนาะนี้อันนี้ เนาะก็ขึ้นออกมาได้อันนี้สามารถดึงออกมาเป็นดาบได้ ก็ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับตัว เยเกอร์เนาะเออเนี่ย บี หนึ่ง Edelweiss Jaeger อะไรนะเออที่เคยรีวิวไปแล้วที่เป็นเอล ก็ตรงนี้ก็จะมีดาบทั้งหมดสี่เล่มแล้วก็บวกสองก็เป็นหกเล่มเนาะมีโล่มาให้มี อะไรต่างๆก็เอาไปเล่นกันดูเนาะส่วนตัวผมชอบอันนี้ โคตรเท่เลยมัน feel เหมือน เหมือนมันดาร่าเหมือนดอกไม้เหมือนใบไม้เนาะเนี่ยเท่อันนี้ เนาะก็ เอาไป โมกันดูเอาไปทำเป็นโล่เป็นอะไรกันดูผมว่าเท่ดีสำหรับตัวนี้ เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวจัดท่าให้ก่อนโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Desire Maiden Raider เนาะก็ ผมชอบ ตรงส่วนชิ้นส่วนหน้าอกหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าตัว Buster Door มันต้องถอดมาค่อนข้างเยอะเนาะเพื่อจะเปลี่ยนแต่ว่าตัว Desire Maiden เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว เพราะว่ามีแผงหน้าเข้ามาให้เลย ซึ่งตรงนี้ผมขัดใจตั้งแต่ Buster Door แล้วทำไมไม่ทำเป็นแบบประกอบเข้าไปเลย ทั้งทั้งที่ตรงข้างหน้าเนี่ยมันเป็นรูเนาะสำหรับเสียบเข้าไป ก็ตัวนี้ก็ทำแล้วครับ ก็โอเคผมคิดว่า หลายๆหลายๆส่วนของตรงนี้สามารถเอาไปโมได้ แล้วก็เชื่อว่า ในซีรีส์ถัดๆไปของโกโตบุกิยะหรือ megamidevice เนี่ยจะใช้พวกเนี้ยพวก พวกเนี้ยแหละ ในตัวเนี้ยแน่นอนเพราะว่าไหนๆก็ทำบล็อกมาแล้วเนาะตัวนี้มีจุดเด่น หลายจุดก็ ดูฉีกฉีกจากปกติเนาะแล้วก็มีจุดด้อยก็คือตรงส่วนนี้ ส่วนส่วนผ้าคลุมตรงเนี้ย หลวม เนาะ นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรก็ ทุกอย่างก็เหมือนเหมือนกับบล็อกทูทั่วไปก็คือ Buster Door แล้วก็พวกเอ่อ megamidevice ยุคใหม่ก็จะประมาณนี้แหละเออ โอเคครับก็เดี๋ยวไปดู showcase กันว่าจัดท่าออกมาแล้วเนี่ยจะเท่แล้วก็จะปั่นแค่ไหนสำหรับตัวนี้ไปไปดูกัน